สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ จะผ่านเรื่องราวปัญหาในตอนนี้ไปได้ยังไง ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่ง ในตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น ดำเนินต่อไปเรื่อยๆตามวาระของมัน แถมจะรู้สึกว่ามันดูราบรื่นดีแต่ก็มีหลายอย่างให้ต้องทำความเข้าใจ ต้องจัดการอยู่เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด จนมาถึงจุดที่รู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหวความขุ่นมัวในชีวิตเริ่มเข้ามาเยือน เกิดความทุกข์ร้อนใจรู้สึกทนไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่กำลังเผชิญ อยากหาทางออกที่ดีกว่านี้มองไปทางไหนก็ดูมืดมนไปหมด อย่าเพิ่งผิดหวังหรือสิ้นหวังหนทางมันยังมีอยู่ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก คุณทำได้คุณจะหามันเจอเองด้วยตัวของคุณเอง ขอให้คุณตั้งสติให้ดี คิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบพิจารณาไปทีละอย่าง แก้ไปทีละปัญหาแล้วมันจะคลี่คลายได้เอง อย่ารีบร้อนเดี๋ยวคุณก็หลุดพ้นจากจุดนี้ไปได้อย่างแน่นอน อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่สอง เริ่มจะคิดหนัก กังวลใจไปหมด ทุกอย่างมันหยุดนิ่งหาทางออกไม่ได้แล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังตราบใดที่ยังมีลมหายใจชีวิตย่อมมีหวังเสมอ ลองหาคนที่คุณรู้สึกเคารพนับถือหรือดูน่าเชื่อถือไว้วางใจได้ ลองปรึกษาขอคำแนะนำจากเขาดูก่อน เขาน่าจะให้คำปรึกษาคุณได้แน่นอนแม้จะช่วยอะไรคุณไม่ได้มากมายเท่าที่คาดหวังไว้ เพราะส่วนใหญ่ต้องเป็นตัวคุณเองที่ต้องใช้ความสามารถของคุณในการแก้ มันยังไม่จบหรอกทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้ คุณต้องลุกขึ้นสู้ อะไรที่เคยปล่อยปละละเลยหรือไม่เคยใส่ใจ ให้กลับมาสนใจให้มาก แม้รายละเอียดเพียงเล็กน้อยก็อย่าได้มองข้าม ตั้งสติให้ดี เริ่มใหม่ตอนนี้ยังไม่สายแล้วคุณจะพบทางออกของชีวิตของคุณเอง อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่สามทุกอย่างตอนนี้มันดูยากมาก รู้สึกว่าอะไรก็ติดขัดไปหมด มันค่อนข้างจะแน่นิ่งจะไม่สนใจเลยก็ไม่ได้ ปล่อยทิ้งไปก็ยากมันติดพันกันแน่นไปหมด ปล่อยปละระวางไม่ได้เลยต้องยอมแบกรับไว้ทั้งหมด แต่ก็อย่าเพิ่งไปคิดให้มันปวดหัวมาก ทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ไข ลองตั้งสติให้ดีก่อน แล้วมองย้อนกลับมาเช็คมาทบทวนต้นเหตุของปัญหา ขี่ไปที่มาของเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังเกิด ค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่าง อะไรที่พอจะขอความช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ลองขอดูก่อน เขาจะช่วยคุณเท่าที่เขามีกำลัง ดีกว่าคุณต้องแก้อยู่คนเดียวอยู่แล้ว มันก็จะยากหน่อยแต่มันสามารถแก้ไขได้ มันจะถึงจุดที่สำเร็จเสร็จสิ้นและสิ้นสุดของปัญหา ทนหน่อยทุกอย่างมันต้องใช้เวลา อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดยบีทาโร่